สั้น
หอมปากหอมคอนะพอเนาะ
หมดเป็นพันล่ะ
เบิดเป็นพันแล้วงวดนี้นะคะ
ครับ
ตัวที่พ่อเน้นหนักที่สุดคือตัวใดค่ะว่าเบิดเป็นพัน
27
อ๋อ
27นะครับ
กับ7กับ97 79 2772นี่ล่ะ
ครับ
เบิดเป็นพัน
ครับ
ให้แบบนี้นะ
แล้ว
อันนี้คือตัวเน้นของพ่อ
2772 เน้นตัวนี้บ่พ่อ
เน้นตัวนี้ เลขอันนี้ก็ซื้อวัดกันตั้ง
32นะพ่อเนาะโอ้ย31แต้มเดียวหนึ่งค่ะ
อันนั้นก็ เพิ่นว่ามา07 507
ค่ะ
มันเข้าล่ะ มันเข้าศูนย์น่ะบนน่ะ
อืม
ก็ซื้อมาซื้อ507 04บ่ขึ้นเลย
ค่ะ
ในตำรามันมีเท่านั้นในที่เฮ็ดออกมามันมี 01กับ 04กับ07มันผ่านมาเข้า07เนี่ยพอมันสิมากหลาย
ตามตำราเนาะ เขาเลข0กับเขาเลข3บัดโตคู่ผัดบ่ถือ
บ่ถือ
ค่ะ เดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะท่านผู้ชม กับคุณพ่อโหนะคะ สูตรคิดคำนวณของพ่อโห
ไปออกอยู่สวนน้องเท่านั้น
ค่ะ
เก้าตัวเดียวอีกคือกัน
ครับ อ่ะพ่อหอสวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีลูก
อ่ะมาตาม
สวัสดีคุณพ่อค่ะ
เอาบาดนี้เอาจังๆ
แนวทางต่อ เอาจังๆพอวะ
มันจัง ขัน บ่เข้างวดนี้อย่ามาเด้อ
ครับ
ว่าจะได้ก็พ่อ
บ่เข้างวดนี้อย่ามา
บ่ต้องมาฉันบอก
บ่ต้องมาบ่ให้มาหา
เอา
ให้มันเข้าให้ก่อนจังมา
ถามว่าเขางวดนี้ ครับ
แสดงว่ามั่นใจแล้วเด้อพี่น้องงวดนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเสียดายนะพ่อเนาะ
โอ้ย แต่ว่ามันเป็นหายแท้เนาะ เว้ากันกับอาจารย์วิไสอยู่ห้วย มันเป็นจังซี่ไสวะ
งวดที่แล้วตัวใดก็พ่อ3หยังก็
32
32ไปออก 31ค่ะ
32 ล่างตัวเดียว 07บน
ค่ะ
507
ค่ะ
มันมาเขาก็เลขเท่าอันโทรมาแต่ผุนห้วย
ครับ
มันคือมาเข้ากันคักแท้
ก็มาตรงกันครับแขกเลยมั่นใจเลยบอกครับ
ก็ยัง มั่นใจอยู่เด้
ครับ
เอามาเอางวดนี้ปะนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
อย่า
บ่ได้
ให้
ตื่นอย่า
บอกเจ้า
ว่าบาทนี้นั่น
ท่วง
ที่เนี่ยบ่
บาทนี้เลขนั่น
ครับ
วันนี้จะได้พ่อ
คิดว่าแม่นเลขเก้า เก้ามา
งวดนี้ เก่ามาแน่นอนวะค่ะ
แน่นอนงวด ขัดพิษงวดนี้ก็คือเซามาหากัน
ค่ะ
ครับ
ให้ก่อน
แสดงว่าเจ้าที่เพิ่นบ่อนุญาตตัวนี้
เด่นสุดเก่าหยังพ่อ เด่นสุดเก่าหยังค่ะ
94 96 97 93 3คู่
94 96 97 93
อันนี้เป็นสูตรบนล่างบ่พ่อ
ชุดบนราง
อืม
แต่มันสอบจะมาอยากอยู่บน
ครับ
สำหรับตัวเลขเนาะ งวดที่แล้วก็พลาดแต้มเดียวพี่น้อง เสียดายอยู่นะคะ แต่ว่าก็จักเสียจังไดใดเนาะพ่อเนาะ
ว้ายมันเขาเฮ็ดอยู่พุ่นเนาะเฮาเฮ็ดอยู่พี่มันก็เลย
ครับ
พลาดไป
เอาผาดก็บ่เป็นหยังพอว่าบ่เขางวดนี้บ่ต้องมาหาพอว่า
บ่มาบ่ให้มา
บ่ให้มานอกจากเขากันเนาะพอเนาะ เอา เป็น
เอาไปเอาเขียนลงไป
ครับ
เขียนจังได
เขียนมาเลยบ่พ่อ
เขียนเลยแล้วเนี่ยมันเขียนไว้ล่ะ
หาเขียน
ครับอ๋อพอคำนวณไว้ให้แล้วเรียบร้อย เอา
ว่าสู่ FC ฟังนะพ่องวดนี้เป็นจังไดมั่นใจบ่มีความมั่นใจสูงบ่
ก็ว่าแม่นมันว่าแม่นมันมันอยู่
ค่ะ
100%พุ่นล่ะคันบ่ว่านั่น เก่านี่
นอนเมฟคิดเลขมันบ่นี่มื้อนี้
เอ้ย เอาอยู่นี่มัน
<laughs> ค่ะ
นี่ก็เขียนไว้ก็สิอันนั้น
ค่ะ คิดคักแล้วแม่นบ่ค่ะพ่องวดนี้ มั่นใจคัก
เก้า
ถ้าแม่นเลขเด่นเลขวิ่งตัวใดคะพ่อ เลขเด่นเลขวิ่งไหมค่ะ
เรียกวิ่งให้วิ่งเก้า
เก้าตัวเดียว
งวดนี้
เก้าตัวเดียวบน
วิ่งเก้า เน้นบนบ่ค่ะ
วิ่งบน
ครับ
ให้วิ่งบน
ให้เน้นบนไว้แม่นบ่ครับ
ให้เน้นบน
ครับ
มันมีเลขสองตัวมันจะแซงกันมาอยู่คือเก้ากับสองเนี่ย
แสดง เด่ นเก้ารองสองบ่ค่ะพ่อ
เด่นเก้าร่องสอง
จ้ะ
รองสองของพ่อ
ค่ะ
เป็นเก้ารองสอง
จับคู่เด้อค่ะพ่อ
จับคู่กับ เลขตัวบนนี่ให้จับ94 96 97กับ93เท่านั้น
เลขตัวบน เด่นเก้าเลขตัวบน ให้จับตัวใดพ่อ
จับ93 94
ค่ะ93 94
94 96
96
96 96ตัวใดอีกพ่อ
97
97
ให้สี่ชุดบ่พอ
หาสุด ไป97มันสิได้ หามันพลาดนะมัน
อันนี้เขาเอิ้นชุดเต็มบ่ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ชุดเต็มบ่นี่
สุดเต็ม
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งตัวยังครับพ่อ
92
อ๋อ92นี่92พอ อ่ะ
ล่างให้เล่น27เด้อล่างเด้อ
ครับ
อ๋อ
ล่างนี่27บ่ครับ
27
ครับ
บน93 94 96 97แล้วก็ 92
จักชุดพ่อ
96แหวน26
โอ้26
แล้วก็24เท่านั้น
ครับ
ล่าง
แสดงว่าเด็กเรียนเนี่ยให้วิ่ง2ไปเลยบ่ครับ
ได้
วิ่ง2กับวิ่งเก้านะให้วิ่งเก้า
27 2 24
24 26
24 26
เท่านี้เรียกล่างนะ
ครับ
ลวงให้เลย27
วงกลมเน้นๆไปเลยคือ27เอา
บนได้พอวงกลมตัวใดค่ะ
บนนี่ให้วงกลมอัน97
97
หางเดียวเม็ดเดียวบ่พ่อ
อ๋อ
แสดงว่าตัวที่วงนี่จะเน้นเป็นหางเดียวเลยแม่นบ่ เน้นๆเลยแม่นบ่ค่ะ
เหรอ กับอัน96นั่น
ครับ
วงไว้เลย เลข 3ตัวให้097
96 97
สามตัว 097 เขียนลงข้างล่างเลย
อ๋อมี 3ตัวพร้อม อ่ะ
296 097
296097
ตอนนั้น
ครับ
เขาก็ จังมาอันบอกเขาระยะมาแท้ๆงวดนี่
ครับ 296
097บ่พ่อ
097
097อ่ะเป็นแนวทางบนนะครับโอ้โหให้มาแค่นี้ ก็ถือว่าบ่หลาย นะครับรอบแป๊บนึงนะครับสำหรับตัวเลข ครับ
เอาแบบนี้บัด
ครับ
ค่ะเอาแบบใดพ่อ
เป็นเข็ดเนาะครับเนาะถือเข็ดเพราะ
เอาแบบนี้พ่อว่า
ถือแล้ว
ว่าแตะกอนบริออก YouTube นี่เขามาตลอดเพราะว่า
โอ้ยมันก็บ่ได้อึดเงินใส่เนาะ
<laughs> ครับ
โอ้แตะกอนผู้อื่นเงินใส่
มันก็บ่อึดแล้วมันก็ถืออยู่งวดละ100 200งวดละ
ค่ะ
อันนั้นอยู่บ่อย
ครับ
YouTube เขามาหานี่
รุดบ่ครับ
ซุยหน้าซุยหลัง
เงียบกิ๊บบ่
ครับ
กลับไปกลับมาอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ซื้อถือแล้วก็บ่ถือ
เอาพ่อว่าถ้าบ่เขางวดนี้อย่ามาหาเด้อคุณพ่อบอก
อย่ามาบัด
โซ่ให้แน่ค่ะพ่อ
เอาเดี๋ยวให้ พ่อโชว์ตัวเลขนะครับ
เอานี่
เอามีแค่นี้นะครับ
เลขงวดนี่ มั่นใจ 100% เลยเก้ากับสองน่ะ
ครับ พอมั่นใจ
ต้องมา
ค่ะ
100%
พ่อมั่นใจ100%พี่น้อง ว่าต้องมา
พอจับคู่ให้นะครับสำหรับแนวทาง
ก็จับคู่ก็คือนั่นล่ะ
2 ตัวนะครับ2ตัวจะมี 93 94 96 97 และ 92 นะครับ3ตัว 296 097 นะครับนี่เป็นแนวทางบนนะครับสำหรับแนวทางล่างนะครับเด่น2จะมี 27 24 26 เน้นๆคือ 27 72 นะครับให้ไปกลับเอาเด้อครับเด้อ
ให้ไปกลับนั่นล่ะ
นครเนาะจังหวัดเสียเที่ยวนะครับ
อย่ามันเสียเที่ยว
ครับ
มันก็บ่อันนั้น แนวเล่นตัว
ครับ
กงคักๆผัด บัดออกผัดมาออกตัวกลับปั๊บล้วนมัน
ค่ะ
<laughs> แต่เสียดายนะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมากับแต้มเดียว
ว้าย
โอ้ย
โชคๆมันๆสุขุสุขคนพี่น้องจังใดก็ฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มันอัน
ย้ำนะคะถ้างวดนี้บ่เขาอีพ่อว่าบ่ต้องมาแม่นบ่พ่อ
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตเด้อ
เฮ็ด ก็จังว่าเว้าอยู่นี่ล่ะมันเป็นอีหยังอันยาเอ้ยซะเนาะ
ครับ ครับ
มันคือสิฝืดสิอันนั้นแท้
ค่ะ
แต่เก่าก็คือเว้าตัวใดก็คือมาตัวนั้น ก็